รายงานผลการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อดีตโรงเรียนบ้านคลองสัก ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาศัยศาลาของวัดคลองสักเป็นที่เรียน ที่ตั้งหมู่ที่ สิบ ตำบลน้ำรึม เป็นโรงเรียนประเภทนายอำเภอจัดตั้ง ชื่อโรงเรียนวัดคลองสัก ต่อมาได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านคลองสัก มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ สาม ตารางวา ตามเอกสิทธิ์ ปัจจุบันได้ทำการปักหลักเขตขึ้นทะเบียนเป็นที่ราชพัสดุแล้ว และได้พัฒนาตามลำดับ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราษฎรในท้องที่ได้สละทรัพย์และแรงงาน พร้อมวัสดุก่อสร้าง เพื่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหนึ่ง ต่อมาได้รับงบประมาณจากจังหวัด พร้อมทั้งหางบประมาณเสริม เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนแบบ ป หนึ่ง ก โดยมีอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง ได้แก่ โรงอาหารชั่วคราว บ้านพักครู และอาคารอเนกประสงค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะศิษย์และคณะครู โรงเรียนบ้านคลองสัก ได้จัดสร้างศาลาทรงไทย และก่อสร้างซุ้มพระพุทธรูปจำนวนหนึ่งหลัง เพื่ออนุสรณ์ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี และจัดทำท่อระบายน้ำ ก่อกำแพงกันดินพัง ตลอดแนวสนามหญ้าโรงเรียน ต่อมาทางโรงเรียนได้จัดหางบประมาณ โดยการจัดงานศิษย์เก่าและทอดผ้าป่า เพื่อจัดทำรั้วโรงเรียน และถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ตลอดทางเข้าออกโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคลองสัก เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำรึม อำเภอเมือง จังหวัดตาก มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ครูประจำการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คน โดยโรงเรียนอยู่ห่างจากอำเภอเมืองตาก ไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง ถนนจรดวิถีถ่อง ประมาณ ห้า กิโลเมตร โรงเรียนบ้านคลองสัก ได้ดำเนินสี่มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน ด้านสภาพแวดล้อม ทางโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและความสะอาดเป็นสำคัญ มีความสะอาดเรียบร้อย โดยความร่วมมือระหว่างครูและนักเรียนช่วยกันทำความสะอาด สนามเด็กเล่นสะอาด งามตา น่าเล่น น่าเรียนรู้ การจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ครูประจำชั้นจัดบรรยากาศตกแต่งห้องเรียน โดยจะมีป้ายนิเทศที่เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรม ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้นอกตำราเรียน นอกจากนั้นยังเน้นย้ำกับนักเรียน เรื่องมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้นักเรียนปลอดภัย มีสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และเนื่องด้วยทางโรงเรียนมีครูผู้สอนไม่เพียงพอ จึงจัดให้มีการเรียนการสอนแบบควบชั้นเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัตลักษณ์คุณธรรมโรงเรียนบ้านคลองสัก มีวินัยตรงต่อเวลา ทางโรงเรียนจะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆ ผ่านช่องทางเพจเฟซบุ๊กและเว็บไซต์ของโรงเรียน โดยจะมีการลงข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนและนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน การมาโรงเรียนเช้าตรงต่อเวลา การเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ การทำความดีของนักเรียน เรื่องการเก็บเงินได้แล้วนำมาให้ครูเพื่อส่งคืนเจ้าของ การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ทางโรงเรียนได้เชิญคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน โดยได้พูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน และได้เรียนเชิญ พระกิตณรงค์ สันตมโน เข้ามาให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนในทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์ คุณครูส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม และประเพณีที่ดีงามของพระพุทธศาสนา โดยพานักเรียนเข้าไปร่วมงานในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาร่วมกับชุมชน โรงเรียนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอก การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ครูได้เข้าร่วมอบรมเพิ่มความรู้ด้านการเงินการบัญชีของโรงเรียน เพื่อนำความรู้มาใช้ในการปฏิบัติงานด้านการเงินของโรงเรียนให้มีความถูกต้อง โปร่งใส และเชื่อถือได้ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ได้รับการประเมินในระดับดีมาก จากหน่วยงานตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง มาตรฐานด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ในด้านคุณธรรม ตามเกณฑ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ เป็นอย่างดี มาตรฐานด้านที่ สาม ครู คณะครูมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังประเมินคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่นักเรียน ในขณะที่มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ครูมีความรู้ความสามารถในการเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม โดยให้ความรู้แก่นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก นางสาวสร้อยสุดาจันตา ครูโรงเรียนบ้านคลองสัก ได้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดี สมศักดิ์ศรีชาวสพปตากเขตหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรฐานด้านที่ สี่ นักเรียน จากที่คุณครูได้สำรวจปัญหาของนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดระเบียบวินัย ความตรงต่อเวลา ทางโรงเรียนจึงให้ครูประจำชั้นจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คณะครูจึงได้ร่วมกันกำหนดอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนไว้ว่า มีวินัยตรงต่อเวลา นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง อนุบาลน่าอยู่ หนูหนูสะอาดตา โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนชั้นอนุบาล มีนิสัยรักความสะอาด บริเวณอาคารอนุบาลมีความสะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ห้องน้ำ อ่างล้างมือ และที่แปรงฟัน สะอาดน่าใช้ รองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง ตรงต่อเวลา มาให้ทันนักเรียน เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มาโรงเรียนเช้าอยู่เสมอ ส่งเสริมระเบียบวินัย และเจตคติที่ดี มีความรับผิดชอบในการช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง แต่งกายสุภาพชีวิตสุขสันต์ นักเรียนได้รับการฝึกฝนปฏิบัติตนในเรื่องการแต่งกายให้เป็นระเบียบ ดูสะอาดตาในทุกๆวัน เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง เก็บได้ส่งคืน ไม่ลอกการบ้าน คุณครูคอยอบรมสั่งสอนนักเรียนอยู่เสมอ เมื่อนักเรียนเจอเงินหรือสิ่งของตกหล่น ต้องนำมาให้ครูเพื่อส่งคืนเจ้าของ และฝึกให้นักเรียน กล้าคิด กล้าทำ กล้าถาม เมื่อนักเรียนทำการบ้านไม่ได้ ให้ถามครู ไม่ลอกเพื่อน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง ห้องเรียนดูงามตา บรรยากาศน่าเรียนรู้ ฝึกให้นักเรียนรู้จักทำความสะอาดห้องเรียน การกวาดพื้น การถูพื้น การกวาดหยากไย่ บูรณาการกับรายวิชาการงานอาชีพ ฝึกการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความรักความสามัคคี ทำความสะอาดห้องเรียนให้น่าอยู่ ฝึกความรับผิดชอบ และมีความสะอาดเรียบร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง เด็กไทยยุคใหม่ใส่ใจการออม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความพอเพียง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนมีความพอเพียง รู้จักคิดก่อนใช้จ่ายเงิน และเป็นการฝึกความมีวินัยในตนเองในการใช้จ่ายเงิน โรงเรียนบ้านคลองสักขอขอบคุณค่ะ